สแตนเลส โอ้ ของแพง <coughs> ได้ไปเฮ็ดบ้านหมู่ผมอยู่บ่ครับ อยู่บ้านหนองบัวฮะ
อ๋อ ไป
ตุกเว้าให้ฟัง
ไปซอยพี่ ไปซอยเฮียหยังคนยวนอะ ซื้อมา ไปซอยเพิ่นบ่กี่มื้อ เพราะช่วงนั้นติดพอดีว่าง เพิ่นเลยบอกว่ามาซอยแหน่ จักทำหยังโตอ้วนๆ ไปละบ้านหมู่ต้นโพอะ
แม่นครับ
น้องบักอุด น้องเสี่ยว บักอุดน่ะเป็นเสี่ยวกัน บักที่มันตายน่ะ อ้ายมันน่ะ อ้ายเจ้าของบ้าน
หั่น อ้ายลาวตายแล้วบ่
เออ บักอุดที่ขี่รถสีไมตี้สีเขียวค่ะ
ผมก็บ่ได้
มันตายแล้วเด้อล่ะ
เคยเห็นลาวแต่ดนนะ
เออ คนนั้นตายแล้ว บักอุดนะ หมู่เดียวกัน มันเฮ็ดโครงหลังคาดอกบักนั่นน่ะ เฮ็ดงานออก มีผมปัดตัวแหล่ๆ น่ะ คือคนเป็นโรคตับน่ะ
เออ ตัวผิวเข้มๆ
เออ
ก็ลาวหั้นแหล้วเอาวงกบให้นี่ เอาไปใส่แล้ววะ ได้การแล้ว
มันใจดีเด้บักอุดนั่น บักอุดนั่น อ้ายเจ้าของบ้านหลังนั้นน่ะ น้องสาวแกว่าน้องเฮานี่
ตอนนี้เพิ่นบวชแล้วตอนนี้ บวชอยู่วัดเป็นวัดป่านะครับ เก่งเนี่ยแล้ว
วัดป่าบ้านเฮานี่บ่
บ่นะครับ วัดป่าอยู่หนองบัวหั่นล่ะ
บ้านเขาหั่นหมู่วัดป่าที่มักไม่ออกหั่นบ่ ยังคู่มักไม่ออกบ่วัดป่านั่นบ่
บ่ครับ มันเป็นคนละวัดป่าเลย
เอาวัดป่าอยู่ทุ่งนานี่บ่คือว่าวัดป่านี่
วัดป่าอยู่ทุ่งนานั่นมันสิมีเป็นวัดป่าหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นวัดป่า แต่ว่าอยู่ตีนบ้านครับ อันพี่น้องเพิ่นล่ะ ถวายที่ดินตรงนั้นนะ ให้เป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์อยู่ครับ ตอนนี้เป็นสำนักสงฆ์ครับ อันอยู่ทุ่งนาน่ะเป็นวัดอีกวัดหนึ่ง
อ๋อ
ครับที่แนมเห็นเป็นดอนหั่น
แม่น
ครับ เห็นอยู่นั่น อันนั้นบ่แม่น
อยู่ไปทางไหนบ่นี่
ตีนบ้าน
ไปทางพีภาษาผมบ่
ผมบ่จักผีภาษาแต่ว่ามันสิอยู่ตีนบ้านครับ อยู่ตีนบ้านไป
สมมุติว่าเฮาหันหน้าไปใส่บ้านหนองบัวตัวนี้อยู่ขวามือ
ครับอยู่ขวามือ
มงสะน่ะมงที่ตั้งประปาบ่
บ่มีสะบ่มี
ซอยเดียวกันกับบ้านบ่อุดเหรอซอยเดียวกันบ้านหลังนั่นล่ะบ้านหลังนั้นปีหน้าไปทิศตะวันออกถือบ่ปีหน้ามาบ้านเฮา
ครับ
แล้วมันก็ไปทางซ้ายมือไปนี่แม่นบ่
ตรงผ่านหน้าบ้านไปเนาะ
ถ้าสมมุติเราไปจังซี่มันก็ต้องไปบ้านเขาปีหน้ามาสิ
ครับ
มาบ้านเฮานี่ มันจะเป็นอันนี้ต้นโพไปทางนี้ไปทางนี้
ครับ แล้วก็เลี้ยวลง ลงจากหน่อยนึงอยู่ตีนบ้านเลยครับ
อ๋อ
ติดกับบ้านเลยเด้อยู่ติดบ้านเลย
มงโลงต้มเก่าหั่นบ่
ครับ
จักโลงต้มเก่าบ่
ผมบ่จักผมบ่จัก
มงมงสามแยกฮะ
ครับผมบ่จักอันนั้น
ถ้าสมมุติเฮาไปทางพุ่นมันสิโค้งไปถนนโค้งมา แล้วก็มาจอดกับสามแยกนี่ อ๋อมีวัดที่อยู่หั่นบ่ฮู้
บ่อันเพิ่นเพิ่งขึ้นมาหั่นนะ ทางญาติเพิ่นนั่นแหละทางญาติพี่น้องเพิ่นถวายทางแม่เฒ่าเพิ่นน่ะนะครับ ถวายให้เป็นสำนักสงฆ์เพิ่นก็เลยไปดูแล <coughs> เจ้าของบ้านที่ ตาน้องเพชรน่ะ
เอาบัดนี้อันผู้ผัวนี่เป็นเคยแม่นบ่
แม่นครับ
เออ แต่ผู้เคยน่ะไปบวช
เราเป็นไทยบ้านเวิร์นนี่
เออเพิ่นไปบวชเลย
ตอนนี้เพิ่นอันแม่เพิ่นตายเด้
เอาเมียแกตายบ่
แม่
โอ้แม่ตาย
แม่แท้ๆนี่ครับอยู่บ้านเวิร์นนั่น
โอ้รถบวช
ก็เลยบวชให้แม่
บวชแล้วบ่อยากซึกหรือว่าบวช
บวชแล้วก็เลย
ลองเบิ่ง
พออยู่ได้อยู่3 พรรษาแล้วพรรษาที่3แล้วนี่
เออ
นะครับ
มันเมียเด้มันเมีย
เมียก็คือบ่ได้ยากเด้ก็ไปอุปถากไป
เออ
ดูแลให้หั่นแหละ
เออ
ก็ไปพ่อแม่ออกแม่ตนก็ไปจังซี่นะผมก็เห็นไปดูแลอยู่เด้
อ๋อ
ครับ เพิ่นก็ว่าอนุโมทนานำอยู่ถ้าเราอยู่ได้นานนั่นว่าซั่น
เออ
แล้วก็ค่อยไปวัดไปว่าไปล้างถ้วยล้างจานไป
อืมไปปฏิบัติก็เป็นอันนั้น
ครับแม่น
อ๋อ
ลูกชายเพิ่นได้ลูกชายน้อยก็ไป ลูกชายน้อยก็ไปจังซี่นะ
เป็นหลวงพ่อไปเลย
เพิ่นก็ว่าพ่ออยู่ได้อยู่ว่าซั่นก็สิอยู่ไปเรื่อย ก็สิอยู่ไปเรื่อยได้บวช3 พรรษาอันคนบัดศรัทธาเนาะ
อืม
ไทยในเมืองนี่แหละครับ
ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ให้
มาร่วมสร้างศาลาหลังบักใหญ่ 2 ล้านพุ้นครับ
อ๋อ
เหลืออีก 2 ล้าน สร้างพระใหญ่หน้าตัก 3 เมตรกว่าพุ้นเด้ครับ เทวางวันที่ 28 นี่ หน้าตัก 3 เมตรเททอง โอ้ย คนเต็ม ผมก็ไปเบิ่งอยู่ อันนั้นศรัทธาลาว ศรัทธาแบบ คือเขาอยากซ่อย อยากได้บุญนำจั่งซี้ ผมมาเห็นลาวอยู่ หมู่ผมนั่นน่ะ ผมได้อัน ตอนลาวเปิดร้านป้ายอยู่ในเมืองนี่ เฮ็ดร้านป้ายเสร็จ เลิกงาน หมู่เขาพาไปกินเหล้าเด้ครับ ลาวอาบน้ำเอาหยัง เดินจงกรม เดินจงกรมทำสมาธิ
บ่ได้ไปกับหมู่จักหน่อย
เพิ่นอยากไปทางปฏิบัติหั่นนะ บัดพอมาบวชมาแล้ว บารมีเพิ่นก็ไปต่อเลยบัดนี้ เป็นแบบนั้น ตัวนี้ละบ่เหนียวเนาะ บ้านลาวก็ศิลป์เด้ครับ บ้านครูบา แฮงคักอันนั้น สิออกไปทางร่มรื่นสบายใจธรรมะ <laughs> มีคนมักงานศิลป์เนาะ ลาวมักงานศิลป์ ผมวาดงานศิลป์
เอ้า
ทางใต้บ่ได้ขีด
โอ้ ข้างนี้เจ้าก็ขีดบ่
ขีดหยัง
ขีดเส้น แม่นบ่
ขีดหั่นแหละ
อ๋อ สมพอมัน เอ้า คิดว่าปกติขีดทางนี้ข้างเดียวนะ ก็เลยตกใจว่า เอ้า ทางนี้
โอ้ ผมขีดสอง
ทางนี้ใส่มือจับแล้วเป็นหยังทางนี้คือมีเส้น
ครับ แม่น ผมขีดสอง
ก็เลยตกใจว่า เอ้ย
ยังบ่ได้ใส่อยู่สิวะ
เออ คือบ่ได้ใส่เลย คือถึงมาเฮ็ดอันนี้นะ
ผมขีดให้สองทาง
เออ บ่ได้ แค่ตกใจซื่อว่า เอ้ย อีหยังวะ คือบ่ได้ใส่ทางนี้ มันก็สิ ก็เข้าบ่ได้แหละเนาะ
ผมก็ยังอันว่าอยู่ อ๋อ ขีดสองทางแต่ว่าใส่ทางเดียวบ่ครับ ซั่นดอก ใส่ทางเดียวขยับเข้าหากันได้หั้นนะ เลื่อนปุ๊บมันได้เลย
เอาสิ่วมาให้หน่อย
โอ้ นี่คือสิ่วนะครับ ยัง ยัง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ยัง <coughs> ยังลูก ยัง เอ้ย ยัง ยัง โอ้ นี่ โอ้ย มอด ขึ้นมอดเนาะอันนี้ ดันมาเลยครับ
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้
ต้องดันขึ้น
เดี๋ยว
ลองขึ้นแล้วก็เหยียบเนาะ นี่ตรงนะครับ
สูงโพด
สูงโพด เอาอันนี้บ่
นี่ครับ